ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Demon Warrior นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Hand Demon นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาจากร้านค้านะครับ ในร้านค้าลึกลับอ่า นี่ตัวนี้เลย อ่า ผมก็ไปฟาร์มเวลของ ตัวละครมาเรียบร้อยนะครับ ก็ลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับว่า skill มันดียังไงอ่า ตรง heal healing นี่ก็เป็นแบบ อ่าตามเวลนะ มันจะเพิ่มตามเวลไป ก็ไปดูได้เลยครับผม รับชมได้เลย ตัวนี้เลยนี่ ก็ skill ตัว Z นะครับผมก็จะเป็นแบบยื่นแขนออกไปนะ อ่าเหมือน เอามือไปจับอะไรสักอย่างนะ นี่ ก็แรงได้อยู่นะแรงใช้ได้อยู่ ส่วน skill X มันจะเป็น ไอ้มือมือดึงออกมาจากข้างล่างนะเออ เนี่ยโผล่ออกมาจากข้างล่างเดี๋ยวเป็นบ่ออ่า เป็น เอ โอ อี นะ skill หมูครับผม โคตรเท่ครับผม ก็ลองมุมมองนี้แล้วกันโอเค เอฟ พี เอส แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆหน่อย อันนี้ก็ตัว C นะครับตัว Z เดี๋ยวอ่ะยื่นแขนออกไปไม่เห็น <laughs> ถ้าเล่นดีๆแบบ เลือดไม่ลดเลยนะถ้าเล่นแบบดีๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบเลือดไม่ค่อยลดให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะ มันเป็นก็เป็นตัวโกงตัวหนึ่งนะ เอาไว้ฟาร์มผ่านด่านอะไรพวกนี้ได้โอเค นี่ผมก็อัพวิ่งมานะ มันเลยวิ่งไวหน่อย อืม skill หมูอะ มันก็จะ stun พวก มอนอะไรพวกนี้ด้วยนะผม ก็โกงใช้ได้นะ skill ก็แรงอยู่ อันนี้ขนาดผมไม่ได้อัพพวกอะไรนะ ไอ้ skill ให้มันตีแรงขึ้นอ่ะ ไอ้ตัวนี้ เห็นไหมผมอัพแค่ โจมตีป้องกันแล้วก็โชคแค่นี้เอง ถ้าผมอัพพวกปีศาจนักฆ่าแล้วนี้น่าจะ skill แรงแรงขึ้นเยอะ ดูดิ นะ เนี่ยเห็นไหมมันจะ stun แบบ stun หมู่เลยนะ ก็ ทีเดียวก็ตายแล้ว <laughs> สามารถผ่านด่านแบบเก้าสิบอะไรตรงนี้ได้ชิวๆเลยนะครับผม นะเลือดผมก็เพิ่มมาเรื่อยๆแล้ว ไม่ค่อยได้ลดเท่าไหร่ เนี่ย โคตรโกงอะ หืม แล้วดูดิเลือดเลือดแบบเด้งรัวๆ มันจะบอกเทียหนึ่งนะครับ แรกๆเวลหนึ่งมันก็จะบวกแค่ ศูนย์จุดสี่ อะไรพวกนี้ บวกน้อยนะ พอเวลเยอะๆไปมันก็จะเพิ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อืม อันนี้ไม่ตายด้วย โอเคเนี่ย ใครสายแบบ เป็นสายแบบ เล่น skill ก็อัพพวก skill ไปนะผม มันจะได้แรงหน่อย จะได้แบบชุดเดียวตายอย่างงี้ อ่านะ อันนี้ขนาดไม่ได้อัพอะไรนะ แบบชุดเดียวก็จะตายแล้ว skill ตัว Z ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มันยื่นแขนแบบ โดนแค่ตัวสองตัวเงี้ย ดูดิ เห็นไหม โดนไม่เยอะ นี่ก็ตีธรรมดาไปนะ อืม ผมได้มาจากร้านค้าลึกลับใช่ไหม ผมบอกไปยัง <laughs> แล้วก็ได้เลือดอะไรพวกนี้มาด้วยนะ ซื้อมา บอกแล้วสายฟรีก็อยู่ได้นะผม
Uh, yeah.
ก็อยู่ที่ดวงมากกว่ามัน โอกาส โอกาสมันจะ มาในร้านค้าลึกลับก็ เยอะอยู่นะ หลายตัวหลายตัว ก็ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ร้านค้าลึกลับอะไรพวกนี้ ตรงด่านแรกนะ ด่านหนึ่ง โชคดีหน่อยก็ได้ตัว epic ไปตัว rare ไป อันนี้ผมได้ uncommon มา แต่ก็ แพงใช้ได้ ใช้เลือดซื้อนะ ใช้เลือดข้างบนนะ ซื้อ หกร้อยกว่าบาท หก หกร้อยกว่าเลือดดีกว่า ไม่ใช่บาท อืม เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว เกือบเกือบ โอเคครับ ไม่รู้จะผ่านด่านเก้าสิบป่ะนะ ตอนผมทดลองเล่นเกือบผ่านแล้ว <laughs> ถึงด่านเก้าสิบพอดี อืม โคตรแรงบอกเลย ถ้า skill ของ Demon ด้วยนะ อืม ไม่อยากจะคิด อ่า ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว นี่ไงครับ ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่เถอะตายหมดอ่ะ <laughs> อืม เข้ามา ว้าว วิ่งผ่านแบบชิวๆอะ <laughs> ก็แรงอยู่นะครับผม นี่ อ่า ถอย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  skill หนึ่ง skill Z ไปฮะ ตัวนี้ผมจะไม่เข้าใกล้นะ เพราะมัน ตีผมโดนไง ผมตีมันไม่โดน ก็เลยแบบต้องใช้ skill ตรงนี้แทน อ่า ตอนนี้ผมรอเวลร้อยแล้ว ว่าจะฟาร์มให้ถึงเวลร้อยแล้วก็ไปด่านสี่โลกสี่ต่อ เผื่อจะมีแบบดาบแรงๆดีๆให้ใช้บ้าง จะได้เปลี่ยนดาบสักที ใช้ดาบนี้มานานละ เนี่ยอาวุธเนี่ย <laughs> อืม โอเค อืม ใช้ไหม <laughs> โคตรแรงบอกเลย โอ้ หลบแบบดิจิตอล อ่าทุย ทุย ถุยเหี้ยเลย <laughs> โอ้ย มาดิ มาดิ อืม ไม่กลัว บอกเลย แรง <laughs> ก็เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวรอกดตัว X เดี๋ยว อ่า นี่ผมจะหมดแล้วเนาะ มานะ อ่า ได้โพชั่นมา อี เอ็กซ์ พี นะ <coughs> มา แป๊บเดียวก็ถึงด่าน แปดสิบ แล้วนะ โอเค ด่านตัว ตัวเหมือนกัน ตัวแฮน แฮนดีมอน อืม ด่านห้าแล้ว ด่านห้าแล้ว เฮ้ย ตอนนี้มัน โดดมาถึงเลยเว้ย โดดมาตี ไม่ได้แล้ว อืม แรงใช้ได้นะ หรือผมจะไปเล่นสาย skill ดี <laughs> สายดาบมัน ตีแบบเข้าทีละพันไหม skill ตัวละครดีกว่าเยอะเลยเห็นไหม แต่ดาบก็แรงอยู่นะ <laughs> ดูฟัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่เดี๋ยวใจเย็นดิเออ อย่าเข้ามาใกล้ดิ โอ้ ไม่ได้แล้ว เหลือสองพัน ผ่านไหมเนี่ยเก้าสิบอ่ะ อุ้ย อุ้ยหลบหลบไหมหลบอืม อืมไม่ทันแน่เลยตายไหมเนี่ย โอ้ย อย่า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 ใจเย็นนะเหลือห้าร้อยแล้ว ไม่ดีไม่ดี ไม่ได้ดี เดี๋ยว โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เกือบตาย ได้เลือดมานะพันห้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดนตัวใหญ่ตีไม่โดนอย่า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  อย่าอย่าอย่า โอเค เฮ้ยจะตายแล้วไม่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  โอ้โห ออกไม่ได้โดนขัง <laughs> เรียบร้อยเลยไม่ผ่านนะ ถ้าเล่นดีๆหน่อยก็ น่าจะผ่านชิวๆนะผม ไปอัพพวกสาย skill อะไรพวกนี้ดีกว่า โอกาสผ่านผ่านด่านเยอะกว่านะ <laughs> ไม่งั้นก็สาย balance ไปนะ แบบอัพเท่าๆกันหมดเลย จะเล่นปีศาจหรือ ไอ้นักล่าอสูรก็ว่าไป ส่วนผมนั้นก็ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวน่าจะไปอัพแบบ balance จะได้เล่นแบบหลายๆตัวหน่อย มาเล่นอสูรก็ได้มาเล่น นักล่าก็ได้อย่างเงี้ย skill มันจะได้แรงๆเท่าๆกัน ก็แค่นี้แหละครับผม ผมก็มารีวิว ให้ดูแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ก็คลิปนี้มีแค่นี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม จุ๊บมั่ว